เจ้าหัวเฮ็ดหยังล่ะไอ้เสี่ยง
<laughs> ก็นี่ดิอ้ายกำลังตัวโตอยู่นี่ โอ้สำบกม่วงนี่ก็แพงเดี๋ยวต้องเจอแผนบักเซียงเมี่ยง สนใจสนใจเสียจังไดล่ะบอกเขาเนี่ย
นี่บังตดยายตดสนีอันขี่มาจักเธอได้มือล่ะยายก็สิไปตัวมันดมคือกัน
เอ้าไอ้เสี่ยงเจ้าสิไปไส
ไอ้ว่าสิเมื่อหน้าไอ้นี่ละ แล้วตัวละมาแต่สายฝน
ข่อยก็มาตาหน้าข่อยนั่นละมาตะเก็บกระปูว่าสิเอาไปปน
ธรรมสันไอ้ไปคนเด้อไอ้ฟ้าว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสี่ยงเดี๋ยว
นี่ยังละฝน
เขาคือว่าเจ้าตัวเป็นกระดักกระดอแท้เจ้าลองตัวข่อยเบิ่งกันนะข่อยอยากพ้อ
โอ้ยเจ้าสิหาว่าหลายจะไปเสือไทยบ้านเขาหลาย
บ่เชื่อจังไดเขาซากันเบิดบาดเบิดเมืองข่อยก็สงสัยอยู่เดียวนี่ว่ามันแม่นอีหลีบ่
โอ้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  โอ้
เอาเจ้าเป็นอีหยังไอ้เสี่ยงเจ้าเป็นอีหยังบัดนี้
ยี่ถึงแขนไอ้แห้งหลายมือนี้ไอ้เจ็บแขนโอ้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 
เอาข่อยปล่อยละอ้ายข่อยขอโทษข่อยขอโทษขอโทษเจ้าหลายๆเด้อ เฮ้ย เจ้าหัวเฮ็ดหยังล่ะไอ้เสี่ยง
ก็นี่ดิไอ้กำลังตัวโตอยู่นี่
เฮ้ยโอ้ยข่อยเชื่อแล้วล่ะว่าเจ้าตัวเป็นนี่ดอกเฮ้ย
จังสันไอ้ก็เมื่อหน้าก่อนเด้อ
โอ้ยหน่อใหม่หน่อมันคืออยู่เลิกแท้คือเอายากแท้ เอ้าอีนางมันคือย่างหนาบึ้งมั่งเป็นอีหยัง
บ่ได้เป็นหยังดอกอีแม่แดดมันฮ้อนเราจะหาหน่อไม้ได้อยู่บ่มื้อนี้
แม่เห็นอยู่นี่ล่ะซ่องซ้ำนอนี่เอามันบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวมันอยู่เลิก
บ่ได้ก็บ่ต้องเอามันดอกแม่ นี่เขาได้กระปูมาบักหลายหนึงข่อยไปหน้ามาวังหันปะไปป่นกระปูกินอยู่เฮือน
มาแม่ลูกอ่ะกินกระปูก็ได้ดอกสัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
ไม่หยังล่ะแม่
แม่ลืมข้าวแม่บ่ทันเอาหัวกินน้ำอยู่ลูก
เอ้าคันซั่นให้ข่อยไปเอางัวกินน้ำให้อยู่บ่ล่ะแม่
บ่เดี๋ยวแม่สิไปเองดอกอีหลาไม่เฮ็ดแนวกินสาเฮ็ดแล้วไม่กินน้ำกันอยู่หน้าเด้อ
จ้าเฮ็ดแนวกินแล้ว เดี๋ยวข่อยสิไปกินนำแม่อยู่นาพุ่นละ
โอ้ยายโฮมงัวกินน้ำบ่เจ้า
แม่นแม่นเสี่ยงมึงมาแตาไสล่ะ
เพราะว่าสิมาเบิ่งหน้าบัวคนนี้ว่านพ่อเก็บไปนี่
เว้าถึงหน้าบัวมึงนั่นแม่โฮมแนมเบิ่งมันก็พอเก็บขายเลยเด้อล่ะเสี่ยง แต่ของแม่โฮมขายก็บ่พอขายได้เสี่ยงมึงบ่คิดอยากเก็บขายนะบ่
ว่าเรื่องขายข่อยขายอยู่หรอกแม่โฮมแต่ว่าไม่มีคนมาซื้อน้ำข่อยคันเจ้ามีคนซื้อก็บอกมาซื้อน้ำข่อยในที่ล่ะ
โอ้ยมันสิจักอึดหยังคนซื้อป้าป้าป้าไปคุยกันอยู่โฮมตาลดีมา เอานั่งนั่งนั่งคุยกัน
โอ้แม่โฮมบักสมเจ้าบ่นี่คือเป็นแต่กินแท้เห็นแล้วสมปากเว้ย
กินบ่ได้ได้เสี่ยงเกินได้ทาลูกกูตัว
โอ้ยสมบักม่วงนี่กินบ่ได้บ่ยายโฮม
มึงสิมากินบักม่วงหรือมึงสิมาคุยเรื่องบักบัว
โอ้สมบักม่วงนี่ก็แพงเดี๋ยวต้องเจอแผนบักเซียงเมี่ยง โอ้ยกินบ่ได้อีหลีบ่ยายโฮมสมบักม่วงนี่พอเห็นแล้วข่อยสมแขวข่อยอยากกิน
บ่ได้ก็ยังว่าบ่ได้เอาไว้ให้ลูกกูกิน มึงอยากกินมึงก็ไปเฮ็ดกินอยู่หน้ามึงผุนตีบักเสี่ยง
เจ้าบ่ต้องเอาไว้ให้มันกินดอกข่อยย่างผ่านเฮือนเจ้าว่าหั่นเห็นมันนอนเจ็บท้องห้องโอ้ยๆอยู่เจ้าฟ้าไปเบิ่งมันแท้แม่
เอ้าอีหลีสบ่เสี่ยงมึงก็บ่บอกกูตั้งแต่แรกตาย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 กูฝากไปบังลูกกูกันซั่น
<laughs> แพงดีหลายเซ็ตกูเลยบักม่วงนี่ <laughs> แพงดีหลายบ่ กินให้มันสมอยากเบิ่งสมแขวแห้ง สุดยอดสุดยอด
เอ้าอีหลาเป็นหยังอยู่บ่เป็นหยังอยู่บ่
ข่อยสิเป็นอีหยังอีแม่
ใส่บักเสี่ยงว่ามึงเจ็บท้องแห้งนอนห้องอยู่โอ้ยโอ้ยอยู่
เจ็บท้องอยู่ไสข่อยกำลังสิเอาเขาไปส่งเจ้านี่เด้แม่ข่อยสิไปเจ็บท้องตอนใด
นั่นกูว่าแล้วบาดนี้ถืกบักเสี่ยงตัว
เล่าตัวอีหยังเจ้าละบาดอีแม่
มันตัวกินบักม่วงแม่
เมื่อเช้าเรากับตัวข่อยคือกันอีแม่ป๊าดเราคือมาโผดมาโผแท้
แบบนี้บ่ได้เด้เฮาต้องเอาคืน
สิเอาเราคืนแนวใดล่ะแม่เราละสลาดว่าซั่น
เออต่อมันสลาดจังไหนก็สร้างเจอแผนแม่นี่รับรองว่ามันบ่มีทางหูแน่นอน
แผนหยังของเจ้าล่ะอีแม่
เอาหูมานี่เอาหูมานี่
จุกรูจุกรูจุกรู กูนุ่งมาโดนเหรอมึงคือแค่แท้ ดีเด้นี่มึงเป็นนกเขาคันแม่นมึงเป็นนกกูนี่กูจับมึงลาบแท้ กูไปหน้าก่อน
แม่ วิธีนี้มันสิเอาคืนไอ้เสี่ยงได้อีหลีอยู่บ่เจ้าว่า
เออเสื้อแม่นี่แผนนี่รับรองว่าบ่มีผู้ใดฮู้ดอก
เออคันสั่นข่อยเชื่อมือเจ้าอีแม่
ไปหน้าบักเสี่ยงแม่สิพาไปเอาคืน
นั่นดีนั่นดีแม่ไอ้เสี่ยงแล้วนั่งอยู่หั่นน่ะ
เสี่ยง เสี่ยง โอ้ยบักลาเห็นบักเสี่ยงอยู่บ่
โอ้ บักเสี่ยงบ่ยาย เห็นมันอยู่ที่หลังอ่าน จังมันไปเก็บบัวอยู่ทางไหน
ตัวเห็นมันเก็บอยู่ฟังไหนล่ะบักลา
พุ่นมันเก็บบัวอยู่ทางพุ่นจะมีธุระอิหยังกับมันล่ะยาย
โอ้ยเมื่อวานนี่มันตัวยายกับลูกยายมื้อนี้ยายสิมาเอามันคืน
เจ้าสิเอาขึ้นมันแนวไหนล่ะยายข่อยก็แค้นมันด้วยกัน มันตัวข่อยรู้รู้
คันสั่นเฮาก็หัวอกเดียวกันคันสั่น
เจ้าสนใจสิมาแก้แค้นนำพวกข่อยอยู่บ่ละอ้าย
สนใจสนใจเสียจังไดล่ะบอกข่อยแหน่
นี่บังตดยายตดสนีอันขี่มาจักเธอได้มือล่ะยายก็สิไปตัวมันดมคือกัน
โอ้ยยายแดดร้อนปานนี้เจ้าย่างมาตั้งไกลว่ามันตดเจ้าเฮ้ยบ่ได้ล่ะยาย
เออก็แม่นขั้วมึงนี่แหละเนาะบักหำเนาะ
คันจังซั่นเจ้าก็เปิดลองดมเบิ่งติล่ะยายถ้ามันเฮยแล้วเจ้าสิทวงบ่สำเร็จเด้อยาย
มันก็แม่นความเล่าเด้อล่ะแม่ อากาศมันแฮงร้อน เจ้าคือบ่เปิดลองเช็กเบิ่งก่อนแม่
เออได้เดี๋ยวแม่สิลองเปิดดมเบิ่ง
อีแม่จะเป็นหยังแม่ เป็นอีหยังมันอีแม่จะเป็นอีหยังฮันนี่
มันเกินสมองมันขมคอแม่
แม่แม่แม่ทำใจดีๆแม่ ทำใจดีๆทำใจดีๆ
<laughs> ยายโฮมเจ้าสิเป็นตัวบักเสี่ยงเมียงยังข่อยนี่บ่
เอ้าจะเป็นไอ้เสี่ยงสันบ่
ก็แม่นนั่นแหล้ว
เฮ้ยมึงบักเสี่ยมึงมาตัวกูดมตัวดม
บ่ดมแล้วบ่ดมเจ้าแม่โอ้ยเจ้าดม